สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง This Means War สองพันยี่สิบสอง เมื่อสายลับนักฆ่าต้องแกล้งทำเป็นคนขายตั๋วสุดธรรมดา แต่เรื่องราวเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้น ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในฮ่องกงครับ คู่หูสายลับ ซี ไอ เอ ทักกับแฟรงค์เขามาที่นี่เพื่อตามจับข่าว หัวหน้าที่ชื่อคอลลินเนี่ยได้ยืนยันภารกิจให้สกัดกั้น และเข้าทำการจับกลุ่ม ยึดอุปกรณ์ของข่าว และจงจำไว้นี่เป็นความลับสุดยอด พวกแฟรงค์เข้าไปในงานเลี้ยง ก่อนจะแวะไปทักทายสาวๆ ซึ่งสองหนุ่มเนี่ยก็โกหกว่ามาเที่ยว แฟรงค์บอกว่าเขาเป็นกัปตันเรือสำราญ ส่วนทักเนี่ยคือคนขายตั๋ว ไม่นานเป้าหมายก็มาถึง ข่าวมากับกาด ซึ่งพวกแฟรงค์เนี่ยก็แยกกันสอดแนม พยายามตีเนียนกับแขกในงาน ข่าวถึงห้องเจรจา สองฝ่ายวางเงินแล้วก็สินค้า แต่แล้วข่าวเนี่ยก็หักหลังผู้ขาย หลังจากฆ่าทุกคนเสร็จ เขาก็เดินชิวออกมา และพวกแฟรงค์เนี่ยก็เปิดฉากโจมตีครับ ข่าวยิงปืนไล่แขก สองฝ่ายก็บวกกันอยู่นาน ต่างฝ่ายต่างมีฝีมือ แต่สุดท้ายข่าวมันก็เกาะฮอนหนีไปได้ แต่ยังดีที่พวกแฟรงค์เนี่ยสามารถแย่งอุปกรณ์มาได้สำเร็จ ฉากตัดมาที่สาวสวยลอเรน นางเอกของเรื่องครับ ซึ่งเธอเป็นนักประเมินสินค้าก่อนขาย สำนักงาน ซี ไอ เอ ภาคสนาม ซึ่งน้องชายข่าวได้เสียชีวิต คอลินเรียกพบคู่หูสายลับ เธอไม่พอใจความเสียหาย ทักพยายามจะพูดว่าพวกเขาก็ทำภารกิจสำเร็จ แต่หัวหน้าก็สั่งหุบปาก ข้อกำหนดเรื่องคดีของเขานั้น มันถูกเขียนไว้อย่างชัดเจน นั่นคือให้ปลอมตัว ลงมืออย่างเงียบเชียบ ไม่ใช่ป่วนเมืองขนาดนี้ เขาต้องแก้แค้นให้น้องชายแน่ คอลินก็สั่งกักบริเวณสองหนุ่มเพื่อเป็นการลงโทษ พวกเขาก็ถูกย้ายมานั่งโต๊ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก ด้านลอเรน เธอได้คุยกับสตีฟ อดีตแฟนหนุ่มที่เพิ่งมั่นกับแฟนสาวเคนลี่ ซึ่งก็สวมแหวนเพชรเม็ดใหญ่ สตีฟเนี่ยกำลังจะแต่งงานครับ ทุกอย่างลงตัวมาก ว่าแล้วเนี่ยก็จูบแฟนโชว์ไปหนึ่งที ลอเรนรู้สึกแย่ แต่ก็ต้องฝืนยิ้มเก็บอาการ แถมยังโกหกว่าตัวเองเนี่ยกำลังออกเดทกับเคน หมอผ่าตัดคนหนึ่งอยู่ ลอเรนหนีมาเข้าร้านซูชิได้เจอกับเคน ซึ่งความจริงก็คือพนักงานร้านครับ แต่มันก็ดันซวยไปอีก เนื่องจากสตีฟเนี่ยก็มาที่ร้านนี้ สตีฟถามทันที นี่คงเป็นที่นั่งของแฟนคุณเคนสินะ หญิงสาวตอบว่าใช่ แต่เคนตัวจริงเนี่ยก็แทรกว่าไม่ทันที มาที่นี่คนเดียวตลอด ลอเรนคิดในใจ อะไรมันจะขายหน้าขนาดนี้ เสร็จจากร้านนั้น ลอเรนถึงขั้นต้องปรึกษาเพื่อนกันเลยทีเดียว ทิช หากเจอสตีฟอีกต้องทำยังไง เจอหน้าเขาทีไรก็คิดคำพูดไม่ออก เธอไม่อยากเชื่อว่าครั้งหนึ่งเคยทิ้งทุกอย่างตามสตีฟมา ทิชก็บอกทันที สตีฟมันบ้ากาม ชอบสาวที่อยากมีอะไรกัน ทิชแนะนำให้ออกเดท และก็จริงจังกับหนุ่มๆบ้าง ซึ่งตอนนั้นทิชเนี่ยก็กำลังเลือกผงซักฟอกอยู่ แต่ลอเรนก็ให้เอายี่ห้ออื่น อันนี้มันตกค้างในผ้า ทิชบอกทันที เธออยากให้ลอเรนเลือกหนุ่มได้เก่งแบบผงซักฟอกจัง ซึ่งลอเรนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนักครับในการหาคู่ออนไลน์ แต่ทิชก็แนะนำว่ายังไงก็ต้องออกเดท แม้ว่าจะยังไม่เจอคนที่เหมาะ แต่ก็มีโอกาสเจอคนที่ใช่เหมือนกัน ฉากตัดมาที่งานเลี้ยงแฟรงค์ชวนทักมาที่นี่ทั้งสองได้คุยกับเจ้าภาพซึ่งก็เป็นคุณยายสุดน่ารักของแฟรงค์ครับเธอชื่อว่านาน่าซึ่งคุณยายเนี่ยก็บอกให้สองหนุ่มหาภรรยาได้แล้วแฟรงค์กลับห้องซึ่งวิวด้านบนเนี่ยก็สุดยอดมากครับมีสาวใส่บิกินี่ว่ายน้ำอยู่ส่วนทักเนี่ยก็ไปเยี่ยมลูกชายใช่แล้วครับเขามีลูกชื่อว่าโจกำลังฝึกต่อสู้อยู่ซึ่งก็แพ้เพื่อนอย่างไม่เป็นท่าโจแปลกใจที่พ่อมาหาตอนนี้ได้ทักเนี่ยก็โกหกว่าตัวเองลางานจึงอยากใช้เวลากับลูกชายโจบอกว่าผมแพ้แล้วแต่ทักตอบว่าไม่ลูกไม่ได้แพ้นั่นเป็นแค่ทัศนคติโจสวนทันทีพ่อไม่รู้เรื่องการต่อสู้พ่อเป็นแค่คนขายตั๋วตอนนั้นเองพ่อเด็กที่ชนะเมื่อกี้เนี่ยเขาก็มาตบก้นทักและได้พูดเจ็บงั้นเหรองั้นก็ไล่ความอ่อนแอออกจากตัวเองซะไม่นานแม่โจก็มารับเธอชื่อว่าเคที่ซึ่งแยกทางกับทักมาสักพักแล้วครับเธอแอบแปลกใจที่เห็นอดีตสามีที่นี่ทักบอกว่าเขาลางานแล้วก็ได้ลองชวนเธอไปกินข้าวใช้เวลากับโจด้วยกันแบบครอบครัวแต่เคที่เนี่ยก็ตอบว่าตัวเองมีเดทแล้วซึ่งน่าจะโกหกมากกว่าครับทักก็ไม่ซักต่อส่วนแฟรงก์ก็ชิลมากตามสไตล์หนุ่มเจ้าสำราญอาบน้ำเสร็จเนี่ยก็มานั่งดูทีวีทักกลับไปซ้อมต่อสู้แต่เวลาเดียวกันนั้นทั้งสองก็ดูทีวีพร้อมกันซึ่งมันก็เป็นโฆษณาเว็บหาคู่ครับทักก็ดูสนใจไม่น้อยฉากตัดมาลอเรนถึงที่ทำงานแต่ทุกคนเนี่ยก็มองเธอแบบแปลกๆแถมพากันอมยิ้มกระทั่งเธอได้เห็นหน้าจอคอมตัวเองปรากฏว่ามีใครบางคนได้แอบสมัครหาคู่ให้กับเธอครับแถมพาดหัวว่าเข้ามาหม่ำได้เลยจ้าลอเรนนี่ขึ้นเลยแถมรู้ว่าใครทำด้วยเธอกดโทรไปหาทริชก่อนจะรัวคำถามใส่ทันทีนี่มันอะไรกันอีกฝ่ายก็ตอบแค่ว่าเธอใส่กางเกงกีฬาแล้วดูหุ่นดีมากลอเรนบอกฉันจะฆ่าเธอให้ตายเลยมันคืออะไรฉันตีลังกาบนถังเบียร์มองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังเหรอทิชบอกทันทีมันคือเธอชอบเล่นท่าพวกผู้ชายอยากรู้ว่าเราเก่งยิมนาสติกหรือเปล่าไงแต่ระหว่างโมโหอยู่ลอเรนเนี่ยก็เห็นชายคนหนึ่งที่กดสนใจเธอมาครับซึ่งเขาเนี่ยก็น่ารักใช้ได้เลยใช่แล้วครับชายคนนั้นเนี่ยก็คือทัก ตัดมาที่สองหนุ่มแฟรงค์เนี่ยก็ถามเลยนี่นายเล่นแอปหาคู่เลยทักเนี่ยก็ยอมรับแบบเขินๆซึ่งได้นัดเจอกับสาวคนนั้นเรียบร้อยแล้ววันต่อมาทักก็มานั่งรอเธอและไม่นานลอเรนก็มาถึงทั้งคู่กล่าวทักทายลอเรนเนี่ยดูปลื้มชายหนุ่มไม่น้อยเธอกล่าวขอโทษกับประวัติเพี้ยนๆเพื่อนเธอเป็นคนทำแต่ว่าทักเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรเลยคนเราก็มีเพื่อนเพี้ยนๆทั้งนั้นลอเรนบอกเธอคงต้องฆ่าทิชทิ้งแล้วทักก็ตอบเล่นแกมจริงเรื่องนั้นผมอาจช่วยได้ด้านแฟรงค์เขาก็มาที่ร้านเช่าหนังครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากพวกทักทักก็เล่าว่าเขามีลูกชายคนหนึ่งชื่อโจอายุเจ็ดขวบส่วนเคที่อดีตภรรยาเก่านั้นทักไปกับเธอไม่ได้ลอเรนก็เล่าบ้างครับเธอไม่เคยมีลูกกระทั่งลอเรนถามจริงจังนั่นคือทักเคยคิดจะเป็นฆาตกรหรือว่านักฆ่าไหมทักก็ตอบทันทีเขาไม่ปิดโอกาสที่จะเป็นแต่ตอนนี้ไม่ใช่ลอเรนชอบความจริงใจครับยังไม่เคยฆ่าใครด้วยมือเปล่าสินะทักเนี่ยก็ตอบเล่นแกมจริงอีกอาทิตย์นี้ยังเลยอ่ะทั้งคู่ต่างประทับใจกันและกันลอเรนก็นัดเจอชายหนุ่มอีกครั้งเธอจะไปเช่าหนังกลับห้องและรอให้ทักโทรมาลอเรนเดินยิ้มไปร้านเช่าแต่พอจะหยิบหนังแฟรงค์เนี่ยก็ดันมาหยิบเรื่องเดียวกันพอดีเขาบอกให้เธอเอาไปได้เลยคุณคงไม่ชอบมันหรอกมันจบแบบหักมุมเนี่ยอีกฝ่ายถามกลับทันทีแล้วรู้ได้ยังไงว่าฉันชอบแบบไหน แฟรงก์ก็ตอบผมรู้จักหนังแล้วก็พวกผู้หญิง แต่ลอเรนรู้ทันครับว่าแฟรงก์เนี่ยต้องการนอนกับเธอ เธอแฉเขาแบบหมดเปลือกว่ามาที่นี่ก็เพื่อหาเหยื่อ แต่สาวคนอื่นเนี่ยคงดูไม่ใช่แนว จึงได้เข้ามาคุยกับเธอ ลอเรนทิ้งท้ายขอให้ได้เหยื่อนะ แฟรงก์รู้สึกเหมือนโดนตบหน้าครับพอกลับฐานเขาก็ใช้ลูกน้องเนี่ยสืบเรื่องลอเรนทันที โดยอ้างว่าเกี่ยวกับข่าวเป้าหมายที่พวกเขาตามหาอยู่ จนได้รู้ตารางเวลาของเธอ และวันต่อมาแฟรงก์ก็มาร่วมงานการแสดงสินค้าของลอเรน เขาก็ยกมือถาม และก็พูดตำหนิสินค้าของเธอ แฟรงก์นัดลอเรนให้มาเดทกัน วันมะรืนตอนสองทุ่ม ด้วยความที่ทำงานอยู่ และก็อยากให้อีกฝ่ายไปเร็วๆ ลอเรนเนี่ยจึงตกลงแบบขอไปที ซึ่งก่อนไปแฟรงก์ก็ทิ้งท้ายครับคุณตัวหอมจังอะทุกคนในห้องเนี่ยถึงกับอมยิ้ม ฉากตัดมาสองเพื่อนซีก็กำลังนั่งดูรูปแฟนตัวเองอยู่ พวกเขาก็คุยกันว่านายมีแฟนแล้วเหรอ ก่อนที่จะโชว์รูปสาวให้ดูพร้อมกัน และทั้งสองเนี่ยก็ทำหน้าเหวอ เพราะว่าเธอคือคนเดียวกัน ลอเรนทักก็งงเลยว่าเป็นงี้ได้ไง แต่แฟรงก์ก็บอกเขาจะทำให้มันง่าย นั่นคือจะขอถอยเอง ให้ทักเดทกับเธอไปเลย แต่ทักข้องใจเขาถาม เธอบอกจะออกเดทกับนายเหรอ แฟรงก์บอกทันที ฉันรักนาย นายเป็นเพื่อนสนิทฉัน และอีกอย่าง ถ้ามีฉันร่วมด้วยเนี่ยมันคงไม่ยุติธรรมเท่าไหร่อะทักถามทันทีมันหมายความว่าไง แฟรงก์ก็ยิ้มตอบ ซึ่งสิ่งที่เขาจะสื่อเนี่ยประมาณว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากเรื่องผู้หญิง แล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดครับ ถ้าหากเข้าร่วมการเดทด้วย ลอเรนก็คงเลือกเขาแน่นอนประมาณนั้น พูดงี้ทักยอมที่ไหน เขาให้เพื่อนซี้มาลุยกันเลย แล้วมาดูกันว่าเธอจะเลือกใคร แฟรงก์ก็ตกลง ทั้งสองจึงตั้งกฎขึ้นมา ซึ่งข้อหนึ่งเนี่ยไม่ควรจะบอกเธอว่าเรารู้จักกัน สอง เราจะไม่ขัดขากัน สาม เราจะไม่ตีหม้อกับเธอ และสุดท้าย ถ้าเรื่องนี้เป็นผลร้ายต่อมิตรภาพของเรา เราจะยุติทันที และนี่คือสัญญาลูกผู้ชาย เอาละครับศึกแย่งสาวได้เริ่มต้นขึ้น ด้านข่าวเขามาพบผู้เชี่ยวชาญสูท และให้ดูเนื้อผ้าของสูทพวกแฟรงค์ที่ได้มาตอนต่อสู้ ช่างบอกทันที นี่เป็นชุดพิเศษ เขาตัดให้แค่ไม่กี่คน ซึ่งลูกค้าคนนั้นเนี่ยอยู่ที่ลอสแอนเจลิสแฟรงค์อยู่ที่ห้องคนเดียว ขณะที่วันนี้ทักเนี่ยได้ไปออกเดทกับลอเรน เขาก็ใช้เวลาร่วมกับเธอ พามาดูอะไรต่อมิอะไร และดูเหมือนลอเรนเนี่ยจะปลื้มเขามากๆด้วยครับ จนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยถึงขั้นได้เข้าจูบกันเลย พอกลับห้องลอเรนเนี่ยก็โทรไปปรึกษาเพื่อนสาวทิช เธอรู้สึกแปลกมากที่เดทกับหนุ่มสองคนพร้อมกัน แต่ทิชบอกทันที อย่าไปคิดว่ามันแย่ นั่นเรื่องดีจะตาย เธอต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า แทนผู้หญิงอย่างฉันที่ทำไม่ได้ ลอเรนก็ฮึดทันทีครับ เอาละเพื่อผู้หญิงทุกคนที่ฐาน ซี ไอ เอ ทาก็อยู่ที่โต๊ะคนเดียว เนื่องจากแฟรงค์วันนี้ไปออกเดท แต่ก็อดไม่ได้ครับ เขาอยากรู้ความเคลื่อนไหว จึงสั่งให้ลูกน้องเนี่ยหาภาพของเพื่อนซี้มา แฟรงค์ได้เจอกับลอเรน เขาพาเธอมาที่คลับ ซึ่ง character ของแฟรงค์นั้น มันก็ต่างจากทักโดยสิ้นเชิงครับ เขาดูเป็นหนุ่มปาร์ตี้เจ้าสำราญ พาลอเรนมาทำความรู้จักเพื่อนทุกคน แต่พอจะเสิร์ฟเครื่องดื่มเนี่ยหันมาอีกทีเธอก็หายไปแล้ว แฟรงค์ตามออกมา ลอเรนเธอรับไม่ไหวครับ เธอไม่ใช่คนแบบนี้ แฟรงค์ก็ไม่ซักเช่นกัน เขาเองก็ไม่ชอบผู้หญิงที่ไม่คิดจะสนุกกับชีวิต ถ้าว่าพอจะแยกกัน ลอเรนก็เห็นสตีฟที่เดินมาพร้อมกับคู่หมั้นพอดี ด้วยความที่ไม่อยากเสียหน้า เธอบอกแฟรงค์ให้จูบเธอเดี๋ยวนี้ อีกฝ่ายก็งงสิ สตีฟกำลังจะถึงแล้ว ลอเรนไม่มีเวลา เธอตัดสินใจดึงแฟรงค์มาจูบเองซะเลย สตีฟเห็นก็ตกใจ ก่อนจะกล่าวทักทาย ลอเรนก็ยิ้มให้ เธอบอกอย่างภูมิใจครับ นี่แฟนของฉันแฟรงค์ ซึ่งแฟรงค์เนี่ยก็งงอยู่ มันอะไรกันวะเนี่ย ลอเรนบอกสตีฟ เขาเป็นมือผ่าตัดที่เคยบอกคุณไว้ไง สงสัยต้องตามน้ำซะละ แฟรงก์ก็หันมาจับมือสตีฟ และก็แนะนำตัวว่าตนคือนักประสาทศัลยแพทย์ แถมยังเล่นใหญ่ โดยกล่าวชมลอเรนไม่หยุด สตีฟมองอดีตแฟนสาว สีหน้าเนี่ยไม่ชอบใจชัดเจนครับ แฟรงก์เข้าจูบลอเรนอีกชุด ทั้งคู่หวานกันแบบไม่เกรงใจ จนพวกสตีฟต้องรีบขอตัว ลอเรนก็กล่าวขอบคุณแฟรงค์มาก เมื่อร่างกายได้ใกล้ชิด ความผูกพันมันก็เกิดเป็นธรรมดา แฟรงค์ชวนเธอไปทานข้าวต่อ คุณต้องอธิบายเรื่องนี้ อีกฝ่ายก็ตกลง ทั้งคู่อยู่ที่ร้านอาหาร ลอเรนเนี่ยก็เล่าว่าเธอเคยคบกับสตีฟและเก็บกระเป๋าตามเขามาที่นี่ แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็เห็นสตีฟเนี่ยนอนกับสาวคนอื่น เขาไม่ใช่ผู้ชายที่เธอคิดไว้ ทั้งหมดมันเป็นข้อผิดพลาด แต่แฟรงค์บอกทันที ผมไม่เชื่อเรื่องความผิดพลาด ความผิดพลาดมันทำให้เราเป็นเรา มันคือส่วนหนึ่งของชีวิต ถ้าลอเรนไม่ตามสตีฟมานี่ ก็คงไม่ได้งานที่ตัวเองรักแบบนี้ ซึ่งอีกฝ่ายก็ยอมรับครับว่าเธอเนี่ยรักงานปัจจุบันมาก ลอเรนกล่าวชมชายหนุ่ม คุณเป็นคนที่เก่งมากเลยอะแต่ก็ยังพูดติดตลกสำหรับคนติดคลับนะนะ แฟรงก์ก็ยิ้มหัวเราะ จากเดทที่เกือบจะล่ม กลับออกมาดีซะงั้น ฉากตัดมาแฟรงก์กลับไปที่ทำงานครับเขาเดินยิ้มอย่างอารมณ์ดี กระทั่งเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งทักขึ้น ผู้หญิงเมื่อคืนสวยดีนะ รอยยิ้มแฟรงก์หายไป เขาตรงดิ่งไปหาทักทันที เมื่อทักเห็นสีหน้าเพื่อน love เนี่ย เขาก็พอคิดได้ครับว่าอีกฝ่ายรู้ทุกอย่างแล้ว ทักกล่าวขอโทษที่แอบสอดแนมการเดท แต่ไม่ทันได้เถียงกัน คอลลินส์ก็เข้ามาซะก่อน ตอนนี้ได้ข้อมูลคนของคาวมาแล้ว เขาชื่อว่าไอแวน ซึ่งพยายามจะมารับคาวเข้าประเทศ และตอนนี้ไอแวนอยู่ที่ แอล เอ คอลลินก็สั่งให้ไปเอาตัวมา สองหนุ่มต้องพักเรื่องรักไว้ชั่วคราว แต่แล้วอยู่ๆ ทักเนี่ยก็ได้บอกจริงจังว่าเขาชอบลอเรนจริงๆ เหมือนพยายามจะให้เพื่อนซี้ถอย แต่แฟรงค์เนี่ยก็บอกแบบเดียวกันครับ ฉันเองก็ชอบเธอจริงๆเหมือนกันนะสุดท้ายไม่มีใครยอมถอย ศึกแย่งผู้หญิงเนี่ยเลยต้องดำเนินต่อไป ทักเนี่ยก็ขิงใส่เลยว่าตอนที่ไปออกเดทเขาได้จูบกับลอเรนด้วย แต่แฟรงก์ก็ไม่ตกใจเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยยิ่งกว่าจูบอีก ใส่แบบฟอดใหญ่และน่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วย ทักก็บอกเลยแล้วเราจะได้รู้กัน จากนั้นสองหนุ่มเนี่ยก็สั่งให้คนของตัวเองตามสืบเรื่องของลอเรน สั่งแบบจริงจังครับ ราวกับเป็นภารกิจระดับประเทศ ซึ่งลูกน้องก็ไม่สงสัยอะไรเลย ด้านลอเรน เธอร้องเพลงอย่างมีความสุขอยู่ที่ห้อง ทักก็ได้แอบเข้ามาเพื่อวางเครื่องดักฟังแล้วก็กล้อง ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานแฟรงก์เองก็มาเช่นกัน ฉากตัดมาคอลินได้ที่อยู่ของไอแวนมาแล้ว เธอสั่งให้ไปเอาตัวมันมาซะ ทั้งสองไปถึงคลับที่ว่า ทักบอกยามหน้าประตูว่าพวกเขาเนี่ยคือเพื่อนของไอแวน อีกฝ่ายก็เปิดให้ และนี่คือไอแวนเขานั่งเล่นไพ่อยู่กับเพื่อนอีกสามพวกแฟรงค์แกล้งเป็นคนเมาบอกว่าตนเป็นเพื่อนของเขาแต่ไอแวนบอกทันทีเขาไม่เคยมีเพื่อนสองฝ่ายเปิดฉากยิงกันทันทีไอแวนวิ่งหนีออกไปแม้ว่าจะเปิดฉากรักกันอยู่แต่พอได้ทำงานแฟรงก์กับทักนั้นก็คอยระวังหลังให้กันเสมอครับสุดท้ายพวกเขาก็สามารถจับไอแวนได้ทั้งคู่ลากตัวมันมาที่ฐานเพื่อให้บอกที่อยู่ของเขาแต่มันก็ไม่ยอมปริปากจึงต้องขังไว้ซะก่อนถ้าว่าตอนนั้นแฟรงก์กับทักเนี่ยพวกเขาก็ได้รับข้อความพร้อมกันซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวของลอเรนที่ลูกน้องส่งมาบอกทั้งสองมองหน้าก่อนจะแกล้งว่ามีธุระด่วนลูกน้องของสองฝ่ายก็รายงานหัวหน้าของตนครับลอเรนโทรหาเพื่อนซี้บอกว่าเธอมีเรื่องฉุกเฉินลอเรนมานั่งคุยกับทิชเรื่องฉุกเฉินที่ว่าเนี่ยคือเธอเลือกไม่ได้ระหว่างสองหนุ่มคนนี้เธอให้เพื่อนสาวดูรูปพวกเขาซึ่งก็หล่อกันทั้งคู่แฟรงค์อยู่ในห้องควบคุมกำลังดูสองสาวคุยกันแต่ไม่นานเนี่ยทักก็เข้ามาพวกเขาจึงนั่งดูพร้อมกันมันซะเลยทิชเสนอเธออาสามีเซ็กกับพวกเขาทั้งคู่จะได้รู้ว่าใครเด็ดกว่าโดยจะปลอมตัวเป็นลอเรนผมเนี่ยก็สีทองเหมือนกันอยู่แล้วลอเรนก็รีบปฏิเสธทันทีทิชจึงให้บอกคุณสมบัติของแต่ละคนมาข้อดีข้อด้อยเป็นไงลอเรนก็เริ่มจากแฟรงค์เขาเป็นคนมือเล็กมากซึ่งนัยยะก็คือน้องชายเนี่ยอาจจะเล็กตามครับทักได้ฟังก็หัวเราะแทบน้ำตาเล็ดแฟรงค์บอกทันทีนายก็รู้ว่าไม่จริงอ่ะนายเคยเห็นแล้วมันใหญ่แค่ไหนลอเรนพูดถึงทักบ้างเธอก็บอกสั้นๆครับว่าเขาเป็นคนอังกฤษทักได้ฟังก็งงแต่แฟรงก์ก็หัวเราะคืนซึ่งความหมายก็คือน้องชายเล็กเหมือนกันทิชบอกงั้นก็เสมอกันสรุปพอคุยไปคุยมาเนี่ยลอเรนก็ขีดเส้นตายให้ตัวเองหนึ่งอาทิตย์เธอจะต้องตัดสินใจให้ได้ว่าจะเลือกใครกันแน่จากนั้นทั้งสองหนุ่มก็แยกทำงานกับทีมตัวเองศึกษาว่าเธอชอบอะไรบ้างเพื่อจะทำให้ลอเรนประทับใจซึ่งเธอเนี่ยชอบสะสมรถคาเมโลทักก็เช่าคาเมโลคันที่หายากที่สุดและพาเธอไปขับเล่นซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยก็ประทับใจไม่น้อยแต่แฟรงก์ก็ไม่ยอมรับเขารู้ว่าเธอชอบสะสมงานศิลปะของศิลปินท่านนี้แฟรงก์ก็ไปหามาและก็พาเธอมาชมพร้อมกับเล่าประวัติอย่างช่ำชองเนื่องจากลูกน้องเนี่ยคอยบอกผ่านวิทยุลอเรนก็ประทับใจไม่ต่างกันถึงขั้นควงแขนแฟรงค์ลอเรนโทรอัปเดตกับทิชเธอรู้สึกว่าพวกเขาดีทั้งคู่ดีเกินไปด้วยซ้ำลอเรนไม่รู้จะทำไงดีแฟรงค์เนี่ยก็แอบฟังอยู่ทิชก็ให้เล่ามาลอเรนเริ่มจากแฟรงค์เขาตาสวยมากมองแล้วอยากจะละลายแถมหล่อสุดๆแฟรงค์ได้ฟังก็อมยิ้มกระทั่งเธอบอกแต่แฟรงค์ก็เต็มไปด้วยพลังเขาพูดไม่ยอมหยุดจนบางทีเหมือนไม่สนใจอะไรเลยนอกจากตัวเขาเองแฟรงค์ได้ฟังก็รีบหาทางแก้เขาพาเธอมาร้านขายสุนัขเพื่อจะรับซื้อดูแลนัยยะก็เพื่อทำให้เธอรู้สึกว่าเขาเป็นคนเสียสละไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองซึ่งลอเรนก็ประทับใจถึงขั้นเข้าจูบเลยทีเดียวส่วนฝั่งของทักลอเรนเนี่ยก็ได้บอกเขาดูเป็นผู้ชายใจดีน่ารักมากอบอุ่นแต่ก็น่ารักเกินไปทุกอย่างดูปลอดภัยไปหมดจนเหมือนขาดความตื่นเต้นทักได้ฟังก็จัดให้ครับวันต่อมาเนี่ยเขาก็ชวนเธอมายิงปืนแล้วก็โชว์ลีลาการเข้าสู้จนอีกฝ่ายอึ้งไปเลยลอเรนมาอัปเดตกับทิชเหมือนเดิมครับเธอยังเลือกไม่ได้ ทั้งสองต่างทุ่มเทเพื่อเธอทิชก็ถามแล้วเธอจะเอาไงต่ออีกฝ่ายก็ตอบคงทำแบบเดียวกับที่ผู้หญิงทุกคนควรทำนอนกับพวกเขาเซ็กส์จะเป็นตัวตัดสินทิชได้ฟังเนี่ยก็ยกมือดีใจมากในที่สุดเพื่อนเธอก็ยอมมีสักทีซึ่งพวกแฟรงค์เนี่ยก็นั่งฟังอยู่ครับคราวนี้ทั้งสองเห็นพ้องกันเลยว่าจะไม่มีเซ็กกับเธอแต่ต่างฝ่ายก็รีบขอตัวออกมาใช่แล้วครับเมื่อกี้เนี่ยพวกเขาโกหกเป็นทักที่เริ่มก่อนเขาพาลอเรนมาที่บ้านพร้อมกับจุดเทียนเสริมบรรยากาศแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยแฟรงค์ที่แอบดูอยู่เขาก็สั่งฝนตกในห้องนั้นทันทีมาถึงคิวของเขาบ้างแฟรงค์ก็พาลอเรนมาที่ห้องเหมือนเดิมครับซึ่งบรรยากาศก็น่าทำอย่างว่ามากลอเรนขอไปเข้าห้องน้ำแฟรงค์ก็รีบเตรียมเครื่องดื่มแถมเปิดเพลงเสริมแต่แล้วเขาก็ถูกทักยิงยาสลบใส่ซึ่งลงมือจากตึกตรงข้ามพอลอเรนออกมาก็เห็นแฟรงค์เนี่ยนอนหลับอยู่จบเลย กลับมาที่ฐานสองฝ่ายก็ตำหนิกันไปมาครับว่าไหนจะไม่ทำซึ่งวันนี้เนี่ยต้องไปเข้าพบไอแวนอารมณ์กำลังมาพอดีแต่มันก็ไม่ยอมบอกแถมยังพูดว่าพวกแกสองคนได้ตายแน่ซึ่งตอนนั้นข่าวก็มาถึงที่สหรัฐแล้วเขามาเพื่อแก้แค้นพวกแฟรงค์ที่ทำให้น้องชายเขาตายที่ฮ่องกงฉากตัดมาวันนี้แฟรงค์เนี่ยก็พาลอเรนมาพบกับยายนาน่าคุณยายก็พาเธอมาคุยส่วนตัวจนเห็นรูปแฟรงค์ตอนเด็กและก็เล่าถึงพ่อแม่ชายหนุ่มซึ่งจากไปตอนเขาเก้าขวบเนื่องในอุบัติเหตุรถยนต์ทำให้แฟรงค์เนี่ยไม่เชื่อใจใครง่ายๆแต่ลอเรนคงเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าเธอเป็นคนแรกเลยครับที่เขายอมพามาที่บ้านจากนั้นลอเรนก็ร่วมทานอาหารกับครอบครัวแฟรงค์คุณยายเนี่ยก็เม้ามอยหลานชายจนทำให้เรารู้ว่าคนที่สอนแฟรงค์เรื่องการไม่เชื่อความผิดพลาดก็คือยายนาน่านี่เองแฟรงค์มาส่งแฟนสาวที่บ้านเธอบอกว่าวันนี้มีความสุขมากเลยแฟรงค์ก็นิ่งคิดแต่แล้วก็ขอตัวกลับเขาเอ่ยผมต้องเป็นลูกผู้ชายแต่ลอเรนกลับบอกแต่ฉันไม่ใช่ลูกผู้ชายนะอ่อยมาซะขนาดนี้แฟรงค์ของเราก็จัดเต็มทันทีครับทั้งสองร่วมรักกันครั้งแรกซึ่งบอยคนของทักเนี่ยก็แอบดูอยู่เช้าวันต่อมาลอเรนตื่นก่อนเธอต้องรีบไปทำงานแม้ว่าแฟรงค์จะขอให้อยู่ต่อเธอโทรบอกทิชว่าตอนนี้มีเซ็กกับแฟรงค์แล้วและรู้สึกดีเป็นบ้าดีแบบคูณห้าไปเลยแต่ประเด็นคือวันนี้ตอนบ่ายเธอต้องไปเจอทักควรทำไงดีทิชก็แนะนำทันทีครับอย่าไปคิดมากไปเจอเขาซะทักมาถึงที่ออฟฟิศขอดูกล้องวงจรปิดบ้านลอเรนแต่บอยเนี่ยก็ไม่อยากให้ดูจึงแกล้งบอกว่าแผ่นเสียทักบอกว่าอย่ามาโกหกจนได้รู้ว่าแฟรงค์ทำอย่างว่ากับเธอแล้วเขาไปตำหนิเพื่อนซี้ทันทีไหนตกลงกันว่าห้ามทำไงแต่แฟรงค์เนี่ยก็บอกให้ลืมกฎนั้นซะเขาแคร์ลอเรนขึ้นมาจริงๆครับซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนทักก็สั่งให้บอยเนี่ยไปจัดการหาครอบครัวจอมปลอมมาให้ทักนัดแนะให้พวกนั้นว่าควรจะพูดอะไรยังไงจากนั้นก็นัดทานข้าวกับลอเรนเพื่อจะให้เธอเจอกับครอบครัวแต่แล้วแฟรงค์เขาก็ได้ส่งกลุ่มคนมาสับเปลี่ยนเพื่อปลอมเป็นครอบครัวทักซึ่งทักก็งงมากไอ้พวกนี้มันคือใครแต่พวกเขาเนี่ยก็เล่นใหญ่มากบอกว่าทักเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้พร้อมแต่งเรื่องต่างๆแฟรงค์ได้ฟังก็ชอบใจแต่ลอเรนรู้สึกแย่เธอขอตัวออกมาทันทีทักก็วิ่งตามและได้บอกความจริงกับเธอทั้งหมดครับเขาไม่มีครอบครัวนี่คือครอบครัวจอมปลอมที่เขาจ้างมาเพื่อทำให้เธอประทับใจลอเรนถามถึงโจ ทักจึงบอกความสัมพันธ์เขากับโจแย่มากโจเป็นเด็กที่น่ารักกระทั่งเขาเริ่มโตทักก็เข้าไม่ถึงลูกชายอีกทักขอไปส่งลอเรนที่บ้านซึ่งมันผ่านทางโรงเรียนโจพอดีลอเรนก็เลยยอมแต่พอเธอได้เจอกับเด็กชายลอเรนเนี่ยก็ดูชอบโจมากครับจึงชวนไปทำกิจกรรมบางอย่างด้วยกันแฟรงก์ก็เริ่มรู้สึกไม่โอเคละซึ่งสิ่งที่ว่าเนี่ยก็คือพามาทำความสะอาดบริษัทและมันก็ออกมาดีมากๆทั้งสามฉีดน้ำอย่างมีความสุขพอตอนเย็นทาก็ไปส่งลูกชายที่บ้านทักทายอดีตภรรยาเคที่แฟรงค์พูดกับลูกน้องเขาให้เด็กมาช่วยไม่แฟร์ทักมาส่งลอเรนเขาบอกวันนี้ผมสนุกมากเลยขอบคุณนะซึ่งลอเรนเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันครับว่าแล้วทั้งสองก็เข้าจูบแต่มันไม่จบแค่นั้นพวกเขามาต่อกันในห้องแฟรงค์รู้ทันทีว่าจะเกิดอะไรต่อและเขาไม่อยากฟังแล้วแต่ลอเรนเนี่ยกลับหยุดทักไว้ฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นทักก็ไม่ฝืนใจเลยครับเขาพูดผมรู้นั่นคือเหตุผลที่ผมตกหลุมรักคุณหมดใจไงลอเรนกลับไปหาทิชเธอยิ่งปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกไม่รู้ว่าจะเอายังไงลอเรนถามเป็นไปได้ไหมที่เราจะรักสองคนเท่าๆกันทิชบอกทันทีชอบนะได้แต่ว่ารักมันได้แค่คนเดียวทิชก็ทิ้งท้ายให้ไปคิดอย่าเลือกคนที่ดีกว่าจงเลือกคนที่ทำให้เธอเป็นคนที่ดีขึ้นส่วนสองหนุ่มแฟรงค์เนี่ยกำลังเก็บของซึ่งทักก็ได้บอกไม่ว่าลอเรนจะเลือกใครความเป็นเพื่อนของเรามันได้จบลงแล้วแฟรงก์ก็ตอบฉันเขียนเรื่องย้ายไปอยู่กับคอลินแล้วตอนนั้นเองลอเรนเนี่ยก็โทรมาหาทักอีกฝ่ายยิ้มกดรับทันทีลอเรนนัดให้มาเจอกันซึ่งแฟรงก์เนี่ยก็ดูผิดหวังครับแต่ก็ยอมรับว่าตัวเองแพ้พอทักออกไปแฟรงก์เก็บของจวนจะเสร็จเขาบอกลาลูกน้องแต่แล้วตอนนั้นแฟรงก์ก็เหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดที่บ้านของลอเรนเมื่อคืนระหว่างที่ทักอยู่กับเธอในรถมันมีรถคันหนึ่งครับที่แอบสอดแนมอยู่และพอซูมเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าเป็นข่าวแฟรงก์ต้องรีบไปเตือนเพื่อนซี้แล้ว ซึ่งตอนนี้อยู่ร้านอาหารลอเรนกำลังจะพูดบางอย่างแต่แล้วแฟรงค์เนี่ยก็โผล่มาซะก่อนหญิงสาวตกใจมากเธอบอกกับทักนี่แฟรงค์เพื่อนของฉันสองหนุ่มจับมือพร้อมพูดใส่กันไปมาลอเรนเนี่ยก็ขอเข้าห้องน้ำเธอรีบโทรหาทิชบอกให้มาที่นี่ด่วนพวกเขามาที่นี่พร้อมกันแล้วส่วนทักเขาก็คิดว่าแฟรงค์เนี่ยตั้งใจมาขวางเป็นขี้แพ้ชวนตีแต่แฟรงค์พยายามบอกจริงจังว่าเขามาเรื่องข่าวมันอยู่ที่นี่แล้วเราต้องไปทำงานแต่ทักไม่เชื่อครับแถมไล่อีกฝ่ายกลับไปแต่พอแฟรงค์จะจากทักก็ดันตบหน้าซะงั้นถามว่าจะไปไหนสรุปจะเอาไงวะแฟรงค์เนี่ยก็เลยอัดสวนคืนเลยจากนั้นสองเพื่อนซี้ก็ตีกันกลางร้านเลยครับภาพสลับไปมาลอเรนพยายามพูดปลุกใจตัวเองในกระจกเพื่อจะอธิบายกับพวกเขาส่วนสองหนุ่มเนี่ยก็ซัดกันแบบไม่พักซึ่งเรื่องฝีมือก็พอกันครับสุดท้ายก็เจ็บหนักทั้งคู่และไม่นานลอเรนก็ออกมาถึงงงเป็นไก่ตาแตกนี่มันเรื่องอะไรกันกระทั่งได้ยินพวกแฟรงค์คุยกันลอเรนเนี่ยก็ถามทันทีพวกคุณรู้จักกันเหรอนี่กำลังเล่นเกมจีบฉันเหรอสองหนุ่มก็ไม่ปฏิเสธหญิงสาวก็หัวเสียมากครับเธอเดินหนีออกไปทันทีซึ่งทิชก็มารับพอดีลอเรนบอกเรื่องที่เกิดพวกเขารู้จักกันอยู่แล้วแต่แล้วตอนนั้นคาวเนี่ยมันก็บุกมาจับตัวลอเรนสองหนุ่มเดินออกมาจากร้านไม่นานลอเรนก็โทรมาระหว่างเพื่อนซี้เถียงกันว่าเธอจะเลือกใครเนี่ยข่าวมันก็เอ่ยขึ้นบอกว่าตอนนี้ลอเรนอยู่กับมันมันนัดให้สองหนุ่มมาเจอที่โกดังห้ามมีตำรวจเด็ดขาดไม่งั้นจะส่งหัวเธอไปให้ซึ่งแฟรงค์จะไม่ทำตามมันแน่ครับไปถึงโกดังมันก็ฆ่าเราทั้งคู่อยู่ดีเขาใช้ดาวเทียมติดตามลอเรนสองหนุ่มจำต้องผนึกกำลัง รีบขับรถตามพิกัดไปหลังจากนั้นเนี่ยก็บูระห่ำครับแฟรงค์กระโดดไปช่วยลอเรนมาได้ส่วนทิชก็พุ่งตกน้ำคนขับข้าวถูกยิงจนมันต้องมาขับเองส่วนลอเรนก็งงมากพวกคุณทั้งคู่เป็นใครกันแน่ทำให้พวกเขาจำต้องสารภาพทักบอกผมไม่ใช่คนขายตั๋วส่วนแฟรงค์เนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าของเรือสำราญเราทั้งคู่คือสายลับพวกมันมาดักหน้าอีกชุดลอเรนเปลี่ยนมาขับแทนสองหนุ่มร่วมมือกันแฟรงค์ช่วยดึงทักไว้ต่างฝ่ายในต่างก็พูดว่าฉันคิดถึงนายชะมัดเลยฉันรักนายว่ะพวกเขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานหลังจากที่เป็นศัตรูหัวใจและเรื่องนี้ก็ออกข่าวโจที่นั่งดูอยู่ก็ถามแม่ว่านั่นใช่พ่อไหมถ้าว่าถนนที่พวกเขาไล่ล่าเนี่ยด้านหน้าสะพานมันยังสร้างไม่เสร็จแฟรงค์ยิงระเบิดรถกาดลอเรนก็รีบหักพวงมาลัยรถพวกเขาหมุนหลายตลบจนมาหยุดที่จุดตัดพอดีรอดไปแบบฉิวเฉียดแฟรงค์บอกลอเรนหวังว่าเธอจะยกโทษให้ทักเขาเป็นคนดีที่สุดสำหรับผมเลยแต่ทักเนี่ยก็บอกว่านายสองคนต่างหากที่เหมาะสมกันแฟรงค์ตอบเลยฉันคิดว่าเธอตัดสินใจไปแล้วทว่าหญิงสาวก็บอกว่าไม่เธอยังไม่ได้ตัดสินใจครับสองหนุ่มก็ตกใจแต่ข่าวมันก็ขับมาพอดีพวกแฟรงค์ยืนรัวปืนใส่แต่รถมันเนี่ยก็กันกระสุนลอเรนที่เป็นนักทดสอบสินค้าเธอก็บอกให้ยิงที่ไฟตาแอร์แบ็กมันจะทำงานในรถทุกรุ่นที่ผลิตหลังปี สองพันหก พอพวกเขายิงใส่ถุงลมก็เด้งใส่หน้าเขาเต็มๆจนรถมันพลิกคว่ำแต่รถมันก็กลิ้งมาใส่ลอเรนสองหนุ่มรีบวิ่งไปช่วยเธอต่างฝ่ายก็บอกให้วิ่งมาหาเขารถพุ่งตกสะพานไปปรากฏว่าลอเรนเธอเลือกไปหาแฟรงค์ครับซึ่งตัวแฟรงค์เองเนี่ยก็ยังงงเลยซึ่งทักเนี่ยก็แอบผิดหวังแต่ก็เข้าใจพอเหตุการณ์สงบลอเรนก็มาคุยกับทักความจริงแล้วที่เธอโทรหาตอนนั้นเนี่ยก็เพื่อจะบอกเขาเรื่องนี้ครับว่าตัวเธอได้เลือกแฟรงค์ทักเข้าใจแล้วซึ่งโจกับเคที่ไม่เคยรู้ว่าทักนั้นทำงานเป็นสายลับแต่ตอนนี้คงจะรู้ละแฟรงค์เข้ามาคุยกับเพื่อนซีเขาจะเคลียร์ที่นี่ให้เองเพื่อให้ทักเนี่ยไปหาครอบครัวทั้งสองก็สวมกอดและก็ได้คืนดีกันจากนั้นแฟรงค์ก็เข้าจูบลอเรน ฉากถัดมาทักมาดูโจฝึกซึ่งวันนี้เด็กหนุ่มก็สู้ชนะเนื่องจากทักสอนไปกับมือครับชายคนนั้นเนี่ยก็ด่าลูกชายทักก็เดินไปชกท้องหนึ่งทีเอาคืนที่เคยตบก้นเขาพร้อมกับพูดแบบเดียวกันที่ชายคนนี้เคยบอกความเจ็บปวดคือการไล่ความอ่อนแออีกฝ่ายก็ได้แต่พูดว่าครับพี่ตอนนั้นเคที่เนี่ยก็มารับโจและก็เห็นสิ่งที่เกิดเมื่อกี้ทั้งหมดเธอเอ่ยถามสรุปไม่ใช่คนขายตั๋วเลยทักตอบว่าเปล่านี่แหละตัวผมเคที่ก็ยื่นจับมือเหมือนทำความรู้จักกันครั้งแรกก่อนที่เธอจะชวนให้ไปกินข้าวด้วยกันแบบครอบครัวหรือก็คือเธอพร้อมจะเริ่มใหม่กับเขาอีกครั้งหลังจากนั้นพอพวกแฟรงค์ออกภาคสนามลอเรนเนี่ยก็จะคอยบอกถึงคุณสมบัติของอุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้พวกเขาทำงานได้ดีขึ้นซึ่งเธอเนี่ยก็รู้แล้วด้วยครับว่าทักคืนดีกับภรรยาแล้วแต่ก่อนจะโดดร่มแฟรงค์เนี่ยก็บอกเพื่อนเลิฟว่าเขาเคยนอนกับเคที่แต่เป็นตอนก่อนเธอแต่งงานกับทักซึ่งเหตุผลที่เขาบอกก็เพื่อจะได้หายกันกับที่ทักเคยนอนกับลอเรนแต่ทักเนี่ยก็บอกทันทีฉันยังไม่เคยนอนกับลอเรนแฟรงค์เนี่ยก็งงมากครับจริงเหรอทักพูดอย่างโกรธนายนอนกับเมียฉันก่อนจะพุ่งใส่แฟรงค์และทั้งคู่เนี่ยก็ตกลงไปก่อนที่หนังจะจบตรงนี้ และนี่คือ This Means War สองพันสิบสอง สงครามหัวใจ คู่ระห่ำพยัคฆ์ร้ายทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ฝั่งคนดู ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ ใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple ที วี และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ